สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่2สิงหาคมนะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ3กับ4ที่จริงมัน3กับ6 4กับ7เนาะแต่เราจับคู่3กับ4ให้นะคะ30 31 32 34 35 36 40 41 42 44 47หรือเพื่อนๆจะจับ3กับ6ก็ได้หรือจะ4กับ7ก็ได้นะ3ตัวก็1 4 2 3 6 0 1 4 7 3 4 6แล้วก็4 6 7หรือจับคู่ไขว้เอา3 6 6 3 3 4 4 3 7 6 6 7 4 7 7 4ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปฮั่งเส็งบ่ายตัวเด่น4กับ7ตัวรองก็คือ6กับ8ที่จริง5กับ8นะ ก็40 41 42 45 47 49 70 71 73 74 76 78 3ตัวก็4 6 7 8 7 6 5 7 8 5 8 1 6 8 0 4 7 7 4 4 6 6 4 4 8 8 4 8 7 7 8 8 6 6 8เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะอย่าลืมมาบ่ายไปซื้อเช้าเช้าซื้อบ่ายนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะเฮงๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ